สวัสดีทุกคนกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
เอาละวันนี้เราจะมาทำภารกิจสร้างเขาเรียกอะไรนะ
สถานีตุงหลวด
เราอาจจะไม่ได้สร้างขนาดระดับสถานีตุงหลวดนะ
<laughs> เอายังไงกันแน่เนี่ย
เพราะว่าพี่เอกจะสร้างเป็นป้อมแทนนะดิ
ฮะสร้างเป็นป้อมเหรอ
ใช่แล้วป้อมที่เจ๊เรายืนอยู่ทุกวันไงอะดิ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะป้อมที่เจ๊ยืนอยู่อันนั้นมันซากุระไม่ใช่เหรอ
ใช่เอามาสร้างในนี้ไงแต่ว่าพี่เอกไม่อยากได้เป็นขาวเทาอะนะ
แล้วจะเอาเป็นสีอะไรอ่ะ
เอาเป็นขาวน้ำเงินแล้วกัน
ได้เลย
ขาวน้ำเงินก็เป็นสีตำรวจอยู่แล้วนี่นา
งั้นพี่เอกก็สร้างรอบนอกไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนถมที่ให้แถวนี้ก็แล้วกันนะ
รบกวนทำถนนเข้ามาให้ด้วยจ้า
นี่ไงกำลังทำอยู่เนี่ย
ก่อนอื่นเราก็จะจำลองแบบก่อนนะแล้วก็ตีมาปั๊บปั๊บปั๊บทางนี้พอแล้วมั้ง
ทำเหมือนที่เจ๊ยืนเลยใช่เปล่า
ว่าจะทำเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะพี่ฝนนะ
ก็พยายามก่อนไง
<laughs> เอาละเดี๋ยวเราต่อทางนี้เพิ่มเติมกันเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเฮ้ยกดผิด
เอาเร็วเข้า
ทำไมสลามเยอะจังอ๋อพี่เอกเปิดโหมดที่มี monster เพื่อที่จะเอาคุณซอมบี้ใส่เข้าไปในโรงพยาบาลนี่เอง
ทำทางใกล้เสร็จแล้ว
ฮะทำทางเสร็จแล้ว
ใช่แล้วมันนิดเดียวอ่ะ
ประตูในซากุระจะเป็นประตูเปิดแบบบานใหญ่เป็นบานคู่นะ แล้วก็เป็นประตูเหล็กซะด้วย
งั้นพี่เอกก็ทำประตูเหล็กไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนไปทำพื้นให้
เดี๋ยวพี่เอกจะทำแต่ว่าพี่เอกไม่อยากให้เหมือนในซากุระเป๊ะนะเพราะนั้นเอาแค่นี้แล้วกัน
เอาเร็วเข้า
นี่เราก็จะเปิดแล้วทำเป็นโมเดิร์นนิดนึง
อันนั้นไว้ใส่อะไรอ่ะ
กระจกไงหรือไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็สวยนะ
ใส่กระจกเถอะเดี๋ยวคุณตุงหลวดที่อยู่ข้างในเขาจะมองอะไรไม่เห็นอ่ะนะ
ทำไมจะมองไม่เห็นมองเห็นดิแต่ว่ากันอะไรไม่ค่อยได้เท่านั้นเอง นี่ แล้วตรงนี้ที่หัวหน้าอยู่เนี่ยเราก็เว้นกระจกบานใหญ่ไว้ให้เขาหน่อย
เว้นกระจกบานใหญ่ไว้เขามองข้างนอกไง
ใช่ส่วนกระจกบานเล็กเวลาเดินผ่านจะได้มองเห็นคนข้างนอกเวลามาติดต่อนะ
ใช่แล้ว
นี่เราก็จะเดิน เสาคานด้านบนขึ้นไปใส่แล้วเหรอ
นี่ พี่ฝนติดกระจกแล้ว
ด้านนี้เพกทึบเลยนะ
เอาเลย
ตีทึบไปเลยแล้วก็ค่อยๆถอย ลงไปแบบนี้
แล้วจะเอาพื้นแบบไหนอ่ะ
พื้นก็แล้วแต่พี่ฝนเลยพี่คิดว่าน่าจะเป็นหินหรือว่าเป็นปูนเลยดีกว่านะ
ก็น่าจะต้องเป็นพื้นที่แข็งแรงนิดนึงอ่ะนะ
เอาเป็นซีเมนต์ไงซีเมนต์
งั้นได้เลย
เดี๋ยวพี่ฝนเลือกตามใจชอบเลยพี่เอกขอต่อตรงนี้ให้เสร็จก่อน ด้านหลังพี่เอกจะปิดทึบอย่างนี้เลย
ปิดทึบเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าด้านหลังเราต้องปิดทึบเพราะว่าจะเป็นโซนของห้องไง ห้องพักห้องพัก
เดี๋ยวพี่ฝนทำพื้นให้ก่อนก็แล้วกัน
ใช่แล้วห้องพักนี่ห้องพักสำหรับคนที่ทำตัวไม่ดี
ห้องพัก VIP ด้วย
VIP <laughs> เลยเหรอ
อ๋อเดี๋ยวทำให้สวยเลย
พี่ฝนทำไปเดี๋ยวพี่เอกตีกรอบตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคือชึบนี่แล้วเดี๋ยวพี่เอกก็จะทำหลังคาด้านบน สำหรับหลังคาด้านบนของสถานีตำรวจในซากุระเนี่ยเขาก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะพี่ฝนนะ
มีแผงโซลาร์เซลล์ไว้ทำอะไรอ่ะ
มีแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้ทำไฟไงตอนกลางวันไง
อ๋อทำไฟจะได้ประหยัดงั้นเหรอ
ใช่พวกพัดลมแล้วก็อะไรนะชงกาแฟของคุณตำรวจอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนทำห้องให้ข้างในก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวพี่เอกจะกั้นด้วยปูนแล้วกันอย่างนี้จะได้ไม่ทะเลาะกันสองห้องนะ แล้วข้างหน้านี่ก็จะเป็นโครงเหล็กขึ้นไปแบบนี้เดี๋ยวพี่ฝนต่อให้ทีนะเดี๋ยวพี่เอกขอทำนี่ก่อนหลังคา
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนต่อผนังข้างบนให้แล้วก็ต่อลูกกรงให้อ่ะ
ต่อลูกกรงให้เพราะว่าต้องป้องกันไม่ให้เขาออกมา
แล้วมันจะต้องมีไอ้นี่ด้วยเปล่าเขาเรียกว่าอะไรนะปักกะตูอ่ะ
ประตูก๊อปข้างหน้าได้เลยพี่เอกเดี๋ยวพี่เอกเอาประตูเหล็กใส่ไว้แล้วอะ
ประตูเปิดปิดเหรอ
ใช่แต่ว่าเราจะไม่ให้เปิดจากด้านในนะ
เปิดแค่ข้างนอกอย่างเดียว
ใช่เราเป็นคนเปิดเข้าไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอ
คุณม้าเข้ามาสำรวจ เดี๋ยวพี่เอกจะใช้ด้านหน้าเป็นสีน้ำเงินทำเป็นป้ายนะพี่ฝนนะ
มีป้ายอะไรอ่ะ
ป้าย Police เนี่ย
อ๋อเป็นป้ายสถานีตุงหลวนงั้นเหรอ
ใช่แต่ว่าคำมันยาวอ่ะไม่เหมือนที่ทำในซากุระน่ะคำ
ก็ในซากุระเขามีป้ายที่เป็นสถานีตำรวจอยู่แล้วอ่ะ
เหรอเขาเขียนอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่ police อ่ะ
เขาเขียนเป็นภาษาอะไรอ่ะ
เป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาเกาหลีหรือเปล่า
ภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
หรือญี่ปุ่นนี่แหละพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เกมซากุระมาจากไหนญี่ปุ่นเนาะ
ญี่ปุ่น
เหรองั้นเดี๋ยวพี่เอกต่อขอบข้างบนก่อนตรงนี้ทำป้ายเขียนว่า police นี่ พอเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะพอละมั้ง
น่าจะพอเดี๋ยวพี่เอกต่อให้เต็มๆไปก่อนนะเสร็จแล้วก็จะเจาะรูแล้วก็ใส่ป้ายลงไป ปั๊บปั๊บนี่ ทำไม่ยากนะทุกคนแต่ถ้าจะทำให้แบบเป็นสถานีตำรวจใหญ่ๆเลยอ่ะน่าจะนานอยู่นะ อันนี้ทำแค่ป้อมแล้วกันนะนี่
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็สวยแล้วนะเนี่ย
ดูดิแดงกับน้ำเงินอยู่คู่กัน
เฮ้ยสวยเลยอ่ะ
ไม่ได้ดิเราต้องใส่โปลิสก่อนอันนี้ไม่รู้จะทำให้สวยหรือว่าจะทำให้แปลกประหลาดดี <laughs> เอาละเดี๋ยวเอาสีเหลืองแล้วกันจะได้ตัดกับสีน้ำเงินนะ
เอาเป็นข้อความมันใหญ่เลยเหรอ
ไม่ใหญ่อ่ะก็แค่คำว่าโปลิสอ่ะ
ทำไมพี่เอกไม่เอาอันที่มันเป็นตุ่มๆไปวางอ่ะ
ตุ่มๆไหนอ่ะ
เป็นตุ่มอ่ะ
ตุ่มยังไงอ่ะ
เป็นตุ่มเปิดปิดมันวางต่อกันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เอาเหรอ
ตุ่มเปิดปิดคืออะไรอ่ะ
ตุ่มเปิดปิดประตูไง
ฮะ ตุ่มเปิดปิดประตูอะไรไม่เข้าใจ
เอาพี่บอลก็คิดว่าเอาตุ่มเปิดปิดประตูมันน่าจะเป็นตัวอักษรที่เล็กลงได้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่เล็กลงก็ได้เท่าเดิมเพราะเป็นสี่เหลี่ยมไงไมครับ
อ๋อเออใช่จริงด้วยแฮะ
เดี๋ยวพี่เอกขอต่อเกะกะชะมัดนี่
มันจะต้องขยายออกมาอีกนิดนึงอะไม่งั้นไม่พอ
มันไม่พอพี่เอกเลยต้องทุบขยายเพิ่มนี่นะตรงนี้เข้าไป ข้างในเดี๋ยวเราก็เพิ่มจำนวนเตียงเข้าไปเป็น2เตียงเลยพี่ฝน
เอานี่ไงพี่ฝนกำลังต่อพื้นให้อยู่อ่ะ
ช่วยไม่ได้นะ เพราะคำว่าโพลิสมันใหญ่อะ
ได้ยังอ่ะ
ใช่แล้วมันก็ยาวมาก
เดี๋ยวพี่ฝนจะต่อลูกกรงตรงนี้ให้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวพี่เอกจะปิดทางตรงนี้ให้เสร็จก่อนพี่ฝน
เอาล่ะปิดเรียบร้อยแล้ว
แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะปีนไปทำหลังคานะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนไปทำห้องข้างในให้เรียบร้อยแหละ
เอาละสำหรับหลังคาของป้อมในซากุระเนี่ยก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย ปึ๊บ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง อย่าลืมใส่ไฟนะ
นี่ไงกำลังพยายามทำให้มันออกมาดูดีอยู่อ่ะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ฝน
หาข้างนอกเรียบร้อยแล้วเหรอ
ก็โอเคแล้วนะ พี่เอกว่าคำว่าโพลิสพอได้แล้วล่ะ
พี่ฝนกำลังทำเก้าอี้ข้างในสำหรับที่พักคุณตุงหลวดอยู่อ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกรื้อทำถนนข้างหน้าก่อนนะ ถ
ทำไมอ่ะ
นนข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าไงอะ
คอนกรีต
เป็นคอนกรีตแล้วก็เป็นที่จอดรถยาวๆสีเทาๆอ่ะพี่เอกจำได้
เออใช่มันจะต้องมีรถคุณตุงหลวดด้วยนี่นา
มีแต่ว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ทำรถคุณตุงหลวดนะ ทำไม่ไหว
ทำไม่ทันแน่นอนแหละ
ทำไม่ทัน เดี๋ยวขอทำเฉพาะตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพี่เอกเอาคอนกรีตดีไหม
มีเอามาวางแบบปุ๊บหนึ่งไม่ได้เลยเหรอรถอ่ะ
เอามาวางเลยเหรอ ไม่ได้ดิ
อ๋อน่าเสียดาย
เขาไม่ทำรถ เอ๊ะเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
สลาม
สลามเหรอ โห แล้วเขามาเกะกะเนี่ย ทำไงดีเราปิดเลยดีไหมอะ
ปิดอะไรอ่ะ
ปิดมอสสลามไปก่อน ไม่ให้ม็อบมันขึ้นมาน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะมี monster เข้ามาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก็มีก็ค่อยเปิดไง ถ้าเราทำไปด้วยอะไรไปด้วยก็มันก็เกะกะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เรียบร้อย
แล้วก็ขยันมาด้วยนะดูดิ
เขามาดูไง
เขามาดูเหรอ
เขามาดูอยากรู้ว่าทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เขาชอบกระโดดใส่ไง แล้วเราก็ทำลำบาก อ้าว
โอ้ใคร
พี่ฝน
ฮะ
คนไข้ไหม้ไปแล้ว
คนไข้ไหม้ไฟแล้วรักษาไม่ทันทำไงดีอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวพี่เอกขอปิดก่อนนะ ไม่ไหวจริง โอ้โห มันปึ๊กปักปึ๊กปักอยู่ข้างๆอ่ะ
ทำไมเล่า
เสียงเขากระโดดแล้วมันฟังแล้วมันไม่ค่อยมีสมาธิในการทำ
เสียงมันดังว่างั้น
โอ้โห มันดังดิ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกขอต่อตรงนี้ก่อน เอาละนะขุด
เอาต่อเลยต่อเลย
เดี๋ยวขุดให้เสร็จแล้วค่อยต่อทีเดียว
เดี๋ยวพี่ฝนช่วยต่อ
เดี๋ยวทำคนละฝั่งจะได้เสร็จเร็ว
เอารีบๆขุดเร็วเข้า
ๆ รับรองว่าพอเสร็จออกมาแล้วก็จะเหมือนป้อมในซากุระเลย
ป้อมสถานีตุงหลวนนะ
ใช่แล้ว เอาละนะ วางแล้วนะ ปับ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 
เอาวางเลย
นี่
เดี๋ยวพี่ฝนไปวางอีกฝั่งหนึ่ง
วางเลยวางเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังไอ้นี่อยู่ดูซิว่าข้างในจะต้องมีอะไรเพิ่มหรือเปล่า
อันไหนอะ
ข้างในนั่นน่ะสถานีอ่ะ
พี่เอกว่ามันเต็มแล้วนะตรงนั้นนะ
เต็มก็เต็ม
เต็มแล้วจริงๆ พี่เอกเห็นมันเต็มแล้ว
เดี๋ยวต่อตรงนี้ให้
อันเนี้ยมันเป็นแค่ป้อมไง จะทำเฟอร์นิเจอร์อะไรเยอะมากไม่ได้
เดี๋ยวต่อตรงนี้ให้ก็แล้วกัน
เอา ชนอะไรเนี่ย
นี่ไงชนพี่ฝนเองอะ
อ๋อเหรออ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
โว้ว
โหวันนี้ทำเร็วนะเนี่ย
ก็ไม่เร็วเท่าไหร่แต่ก็เร็วกว่าทำโรงพยาบาลนะ
โหวันนี้เร็วอ่ะเร็วดี
เนี่ยสวยเลยอันนั้นหอคอยลาพันเซลพี่ฝน นี่ก็มีสถานีตำรวจอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล
ต้องเป็นของคู่กันนะเปล่า
น่าจะเป็นของคู่กันเอ๊ะ
สถานีกับโรงพยาบาล
เหมือนยังขาดอะไรอยู่อีกอย่างหนึ่งใครรู้คอมเมนต์ให้ด้วยนะจ๊ะ
ขาดอะไรอ่ะ
ขาดอะไรสักอย่างหนึ่งต้องอยู่ใกล้ๆกันนะ
ฮะ พี่ฝนรู้
อะไรอ่ะ
ขาดโรงเรียน
โรงเรียนเลย <laughs> โรงเรียนเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะน่าจะใหญ่โตอยู่
ใช่ ต้องมีสถานีตำรวจแล้วโรงพยาบาลแล้วต้องมีโรงเรียน
โอ้เดี๋ยวต่อไปจะมีสถานีดับเพลิงด้วยไหมเนี่ย
มันมีวัดด้วย
วัดด้วยเหรอนั่นมันโบสถ์ไม่ใช่เหรอในซากุระนะ
อ๋อ เอาไม่รู้
โอ้นี่ข้างในนี่โอเคนะพี่ฝนอ้าวเฮ้ยออกไม่ได้
เอาก็โดนขังแล้ว
ออกไม่ได้
เอาแล้วทำไงดีอ่ะ
เหยียบเปิดให้หน่อยดิ
อย่าเปิดตรงไหนอ่ะ
ก็เหยียบข้างหน้าไง
เหยียบทำไมก็ถูกจับแล้วไง
พี่เอกไม่ได้ถูกจับสักหน่อยพี่เอกมาสำรวจ
สวยไหมสวยไหม
สวยสวยอันนี้ก็จะเข้าดีไหมเนี่ย
ฮะทำไมอ่ะ
เข้าไปได้ออกไม่ได้
ออกได้
เอาเข้ามา
เดี๋ยวกดตุ่มให้
เดี๋ยวก่อนนะก่อนจะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกขอปรับโหมดกลับไปเป็นโหมดเดิมก่อน เสร็จแล้วนี่ทดล
จะเอาอะไรออกมา
องเอาคนมาใส่ดู
ใครอ่ะ
นี่เลย
ใครจะถูกจับเป็นคนแรก
นี่ไงประชากรที่ชอบทำตัวไม่ดีนี่
โอ้โหซอมบี้
ชอบไล่งับคนอื่นเปิดเร็ว
เปิดแล้ว
โอเคปิดเรียบร้อยนี่ห้องนี้ด้วยห้องนี้ด้วย ห้องละ2คนอยู่กันไปเลยนะทุกคนนี่ 1
มีเตียงสองเตียงพอดี
เปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็ว
เปิดแล้ว
เรียบร้อย เอาละตอนนี้เรามีคนที่เข้าไปอยู่ในห้องแล้ว
ไม่เข้าไปอยู่กับเขาหน่อยเหรอ
ไม่เอายังขาดนี่อยู่หัวหน้า
หัวหน้ากับเจ๊เหรอ
เอาใครมาเป็นหัวหน้ากับเจ๊ดีนะพี่ฝน
คนตัวสูงสูงอ่ะ
ฮะ
ตัวสูงสูงอ่ะ
อะไรตัวสูงๆอะ
Enderman
Enderman เหรอ เดี๋ยวก่อนแล้วเขาจะวาร์ปไปที่อื่นนะนี่
เขาไม่ไปเราเขาอยู่ในนี้เขาชอบ
เขาชอบก็เขาชอบเดี๋ยวหา Enderman มาแล้วก็มาวางแทนหัวหน้ากับเจ๊แล้วกันนะ ดูข้างในดิ
วุ่นวายน่าดู
เขาเดินออกไม่ได้อะ เดี๋ยวก่อน Enderman อยู่ไหนอะ Enderman ตัว E อยู่ไหนเนี่ย E E D A B C D E F G
เจอไหมอ่ะ
Creeper Enderman
นั่นไงข้างๆนั่นน่ะ
ไม่ใช่นั่นคนละอันกัน
เอาเหรอ
เอาละ Enderman เอาวาง อันนี้ Hoglin ไม่เอาเอา Enderman ใช่ไหม
อะไรคือฮอกลิน
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นหมูนะที่อยู่ในนรกหรือเปล่า เอาละวางอ้าว
หายไปไหนแล้ว
เขาตุยไปแล้วอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
วางแล้วหัวเขาชนอ่ะ
โอ้น่าสงสาร
นี่อ๋อสวัสดีครับหัวหน้า
นี่ เห็นไหมมาเฝ้าแล้วน่าเกรงขาม
ฉันต้องเป็นหัวหน้านายใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็อีกคนนึงขาดไม่ได้เลย
เจ๊
เจ๊ ว่าไงครับเจ๊
เดี๋ยวฉันไปซื้อหมูปิ้งเดี๋ยวมานะ
จะไปซื้อหมูปิ้งตอนนี้ได้ไงถ่ายรูปก่อน
ฉันหิวอ่ะ
ฮะไปซื้อหมูปิ้งเหรอครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวฉันมานะ
ผมฝากซื้อผัดไทยด้วยดิ
ได้เลยนะฝากตังค์มาด้วย
เดี๋ยวครับร้านไม่ได้ไปทางนั้นตั้งหน่อย
<laughs> ไปแล้วอ่ะ
เข้าไปซะแล้วพี่ฝนนะ
ปกติเจ๊เขาจะไม่ไปไหนนี่นะ
ป้อมนี่น่าจะไม่ถูกใจเขาหรือเปล่า เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงหัวหน้าก็อยู่ข้างใน สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกกับพี่ฝนด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุย
บุยบุย